ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าทั้งหมดนะครับผมล่าสุดนะครับ อ่ะ โอเค มาดูความไวไจโรก่อนเลยนะครับผมวิธีการเปิดความไวไจโรนะครับ ก็คือการเปิดตรงนี้เปิดตลอดกับเปิด ระหว่างซูมนะครับ ผมเปิดตลอดนะครับผมควบคุมแนวนอนควบคุมแนวตั้งครับปิดนะครับผม ความไวตามนี้เลยครับ อ่า แคปนะครับแคปเอานะ แคปเอานะครับแคปเอาอันนี้คงที่นะครับความไวไอ้ตรงนี้นะครับผม ให้เป็นคงที่ไว้นะ อันนี้ขอขยับขึ้นหน่อย เมื่อกี้นี่เหมือนว่าผมไปปรับแล้วมันเพิ่ม อ่ะ แคปนะครับผม ก็ stop เอาเองนะทุกคน โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ผมเปิดคือผมสลับ iPad ไงแล้วมันมันอันนี้ให้ผม ปุ่ม ประมาณนี้ครับ ไปแคปเอาเองนะทุกคนปุ่ม โอเค มาดูตั้งค่านะครับยิงอัตโนอัตโนมัติปิดนะครับผมเพราะว่ามันจะ ยิง delay ให้เรานะครับผม ยิงด้านซ้ายเปิดแล้วก็ เอ ดี ครั้งเดียวแล้วก็แตะแตะแตะ กดค้างก็คือโหมดซูมนะครับผม ก็คือการซูมซูม scope อย่างเงี้ยครับผมเนี่ยกดผมกดแค่แตะนะครับผมไม่ได้กด แชร์นะครับ กดค้างดิไม่ใช่แตะโทษทีโอเค ต่อมาครับก็มาดูตรงช่วยเล็งเปิด เปิดประตูอัตโนมัติปิดนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อเป็นการบล็อกประตูนะครับผม อ่ะความต่อเนื่องเปิดไว้ วิธีเปิดอันนี้ผมกดด่วนนะครับผมเวลามันกดอันติมันจะได้ไม่ต้องแบบเล็งนะครับผม สามารถกดได้แบบเร็วเลยนะครับผมโอเค ก็มา เพนะครับจอยสติ๊กปิด การเดินก็ปิดนะครับก้ม ตามนี้ผมจะอธิบายที่ผมแบบ ที่แบบผมใช้นะ อ่าปุ่มสไลด์นี่ผมปิดนะครับเพื่ออะไรเพื่อเวลาผมทำ bunny hop มันจะแบบไม่ต้องได้ขึ้นอย่างเงี้ยดันขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า อืม zipline แสดงแค่นี้ครับ item ก็ประมาณนี้ อ่าการเก็บ เก็บอัตโนอ่าเปิดเก็บอัตโนมัติไว้นะครับคือเวลาโดน damage แล้วผมกดปิดนะครับเวลาผมสับของแล้วเวลาหรือว่าเวลาจังหวะเร็วๆอย่างเงี้ยมันยิงมาแล้วมันอ่าสับของไม่ได้นะครับมันจะช้าจังหวะหนึ่งนะผมก็เลยกดปิดนะครับ เพื่อเวลาไปเฉียดกล่องแล้วมันจะได้เปิดกล่องให้เราไว้นะครับ อ่ะตามนี้ ติ๊ง ก็ไม่มีอะไรแล้วครับนอกนั้นเอออันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเวลาเครื่องใครแหลกนะเนี่ยมันจะเปิดอันนี้ไว้ปิดนะครับเปิดแค่อันนี้อันเดียวหรืออันนี้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แค่นั้นพอไม่ต้องไปเปิดสามอันอย่างนี้นะเปิดแค่อันใดอันเดียวก็พอนะทุกคน ผมใช้โทรศัพท์ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับเฟรมมันจะได้เก้าสิบเฟรมเอ้ยแปด เก้าสิบเฟรมนะครับตอนนี้ กราฟิกประมาณนี้ครับ แนะนำมาให้ปรับสองอันนี้นะครับผมปรับแค่ราบลื่นกับสมดุลนะสลับดูว่าอันไหนมันลื่นที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเราปรับสมดุลเราปรับราบลื่นมันอาจจะแหลกก็ได้นะครับอันนี้เกี่ยวด้วยนะอ่าภาพก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมว่าปิดก็ดีนะอันเนี้ยเออผมผมลืมเล็งไหล่ซ้ายอนุญาต อันนี้ผมไม่ได้เล็งอยู่แล้วครับผมเล่น เอ พี พี นะ อ่าเสียง เสียงผมว่าสิบ อันเนี้ยเสียงสองอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ปรับน้อยๆไว้ อืม เสียงไมค์เราแล้วก็เสียงไมค์เพื่อนครับนี่ ประมาณนี้ก็ได้ หมดแล้วครับนอกนั้น ไม่มีอะไรแล้วโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ ตั้งค่าของผมนะเดี๋ยววิธี B-hop มันจะ nerf ในอีกตั้งเดือนหน้านะผมว่าแต่เราควรที่จะฝึกไว้นะครับผม B-hop เดี๋ยวไว้ผมมาทำให้นะสำหรับการทำ B-hop นะครับใครที่อยากได้อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างไว้เลยนะทุกคน โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย